ก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้พวกเราแวดวง Football ก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ
อ่าใช่เพราะว่าบอลโลกก็ไม่ค่อยมีอะไรทำ
กำลังจะเริ่มใช่มันไม่มีอะไรทำด้วยนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดในวิดีโอนี้หรือว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรก็บอกมาได้นะครับ
<laughs> อ่า
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงทีมชาติอังกฤษที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบนี้ ก็ต้องมาดูว่า
ใช่
26 คนที่เซาเกตเรียกมาเนี่ยมีใครที่คิดว่าสมควรติดไม่สมควรติดในมุมมองของเรา
หรือมันมาได้ไงอ่า
ในมุมมองของเรานะครับ ก็รายการนี้นะครับเป็นรายการที่อาจจะไม่ค่อยมีสาระมากเท่าไหร่นะ อันนี้คือความคิดของพวกผม
อ่า
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ
ใช่
ก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู 26 คน แต่ว่าเราจะไล่กันไปทีละตำแหน่งเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเซาเกตเรียกมา
อ่าใช่
3 คนพิกฟอร์ด
เป็น
นิกโป๊ปแล้วก็แรมเดล ก็ถ้าพูดถึงอีกคนหนึ่งที่น่าเสียดายที่ไม่ได้ติดมาด้วยในรายชื่อผู้รักษาประตูน่าจะเป็นทางด้านของ
ดีนเฮนเดอร์สัน
ดีนเฮนเดอร์สันที่ต้องบอกว่าพอย้ายไปฟอเรสต์เนี่ยก็เหมือนมีที่ให้โชว์ของ
มีเซฟ
มีอะไรพวกนี้
ช่วยชีวิตทีมได้หลายครั้ง
หลายๆคนก็เลยอาจจะลุ้นติดแต่สุดท้ายก็ไม่มีนะครับเรามาพูดถึงทางด้านพิกฟอร์ดนิกโป๊ปแล้วก็แรมสเดลกันก่อน
อืม
คือเซาเกตเรียกมาเนี่ยคิดว่ายังไงเนี่ยตัวจริงก็น่าจะเป็นทางด้าน
พิกฟอร์ด
แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบแรมเดล
ส่วนตัวผมนิกโป๊ปนะผมคิดว่านิกโป๊ปเขาอายุเยอะความเก๋า
พอมีอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ไม่รู้เซาเกตแม่งเป็นอะไร
อ่าอ่า
แม่งเลือกจอร์แดนพิกฟอร์ดแน่นอน
ใช่
ถ้าพูดถึงสถิติในซีซั่นนี้ก็เอาเท่าที่พวกเราหามานะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพิกฟอร์ดเนี่ยเซฟเยอะสุด
ใช่
แต่คลีนชีตน้อยสุด ส่วนทางคนที่เก็บคลีนชีตเยอะสุดเนี่ยจะเป็นทางด้านแรมเดล แต่ก็เซฟน้อยสุด เพราะว่าอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าแต่ละทีม
อ่า หลังดีหรือองค์ประกอบโดยรวม
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าเทียบกับอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าทีมไหนที่มีโอกาสโดนล่อเป้าเยอะกว่า
อ่า
พิกฟอร์ดมันก็เลยดูมีโอกาสเซฟได้เยอะกว่าแรมเดลนะครับ ก็จริงๆสำหรับผู้รักษาประตูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งในฟุตบอลโลกนะครับที่ผู้รักษาประตูของอังกฤษเนี่ยมีให้เลือกเยอะขนาดนี้
เพราะแต่ก่อนก็พิกฟอร์ดพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดมาก็โจฮาร์ตเออ
ใช่แม้กระทั่งย้อนสมัยก่อนมันก็จะมีแต่โจฮาร์ตอะไรเงี้ยถ้าทันรุ่นพวกเรานะ ก่อนหน้านั้นนะผมรู้สึกว่าผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษไม่ค่อยจะมีตัวเลือกให้เยอะสักเท่าไหร่
อ่า
ก็ไม่น่าจะมีข้อกังขานะสำหรับนักเตะที่เรียกมา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเซาเกตจะเลือกใช้ใครเป็นตัวหลักอันนี้ก็
อ่า อืมเรารู้ๆกันอยู่รู้ๆกันอยู่
<laughs> เซาเกตแม่งชอบจริงๆ ก็คราวนี้มาถึงตำแหน่งกองหลัง ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยก็เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรให้คุยกันแล้วประเด็น
<laughs> อืมประเด็นเยอะมากเกี่ยวกองหลัง
โดยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงจากที่เซาเกตเรียกมาก่อนนะครับ เริ่มจากเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนคอนเนอร์โคดี้เอริกไดเออร์แฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอ
อืม อ่า อ่า
จอห์นสโตน เคเรนทิปเปีย คายวอลเกอร์ แล้วก็เบนไวท์นะครับ เอาจริงๆเนี่ยนักเตะที่ต้องบอกว่าโชคร้ายนะกันของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็จะมีพวกลิสเจม
เบนชีเวล
อะไรพวกนี้ทำให้ตัวริมเส้นของอังกฤษเนี่ยปัญหาที่เราดูตอนนี้
อ่า หนักขวา
มันเลยหนักขวา เพราะถ้าซ้ายธรรมชาติจริงๆตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีเพียงแค่ลูกชอ
<laughs> ลุคชอ
อาจจะเหยียบทิปเปียไปยืนก็ได้ เพราะว่าเคยเห็นเซาเกตทำแล้ว
อืม ใช่
แล้วก็ทั้งขวาเนี่ยคือโอ้โหวอลเกอร์ก็เล่นได้ เทนก็มีทิปเปียก็ได้นะครับ
อ่า ใช่
ส่วนกองหลังที่ไม่ได้มาเนี่ยก็คือโทโมริ
ที่ทุกคนเห็นว่าฟอร์มเขาดีใช่เป็นตัวหลัก
กับเอซีมิลาน ฟอร์มถือว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลที่ไม่เรียกมาเนี่ย เพราะว่าตัวเซนเตอร์ตัวกลางของทีมชาติอังกฤษนี้ที่เซาเกตเรียกมาเนี่ยก็เยอะแล้วนะ
ใช่ก็เยอะอยู่พอสมควร
เยอะแล้วมาเพราะว่าถ้าวัดจากตัวกลางเนี่ยก็คอนเนอร์โคดี้เอริกไดเออร์แฮร์รี่แม็กไกวร์จอห์นสโตนนะครับ
อ่า แม็กไวจอห์นสโตน จริงเบนไวท์ก็เล่นได้
เบนไวท์ก็ ใช่แต่เบนไวท์เนี่ยในอาร์เซนอลเขาก็ไปยืนเป็น
ขวาอืม
ขวา ซึ่งตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเบียดโทมิยาสึได้เลย
อ่าใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเอาแบ็คขวา <laughs> ไปเป็นเบนไวท์หรือเปล่า
อ่า
แล้วก็หลังจากที่มีประเด็นในประมาณเนชั่นลีกครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการจับพวกตัวรุกไปเล่นตัวเป็นแบ็คซ้ายอย่างบูกโยซาก้า
อืม อ่าใช่ที่เห็นแล้วว่า
อันนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยถูกตาแฟนบอลสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องดูว่าเซาเกตจะเลือกใช้ยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสไตล์แบบหลัง 3 เนี่ยเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็จะได้เล่นเกมรุกแบบไม่พะวงเกมรับ
อ่าเพราะว่า
อันนี้ก็จะกลบจุดอ่อนเขาได้
อืม
ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยยังไงซะก็ต้องสไตล์เป็นลุคชอแหละผมว่า
เพราะมันมีอยู่คนเดียว
ใช่
ที่เป็นตัวหลัก
ก็คราวนี้มาถึงนักเตะที่น่าจะมีปัญหาสำหรับหลายๆคนอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ
อ่า ที่ฟอร์มในสโมสรก็
ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้เล่นเลยดีกว่าโอเคแหละมีอาการบาดเจ็บด้วย
อืม
แต่ว่าฟอร์มของเจ้าตัวเองก็ต้องแบบตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตเลยดีกว่านะ
ใช่ อืม
คราวนี้สิ่งที่ผมคิดว่านะที่แกเรตเซาเกตเรียกไปก็คือด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดนี้มาค่อนข้างนาน
ใช่เป็นตัวหลักมาเรื่อย
ใช่ แล้วก็เหมือนเซาเกตก็พยายามจะเชื่อใจแฮร์รี่แม็กไกวร์มาตลอด แต่ผลงานตั้งแต่รอบเนชั่นลีกที่ได้รับโอกาสลงสนามเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ๆอ่า
ทำเสียจุดโทษด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
อย่างง่ายๆนัดเจอเยอรมันที่โดนเจ้าหนูมูเซล่าเผาซะ
ก็นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าพอมาทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเจ้าตัวจะมีความมั่นใจขนาดไหน แต่โอเคแต่บอลโลกครั้งที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดี แต่ตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ที่เลสเตอร์ซิตี้
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะแผงฤทธิ์ได้มากน้อยขนาดไหนนะ แผงฤทธิ์นี่คือแผงฤทธิ์กับกองหลังตัวเองนะ
อ่า
คือสร้างความกังวลให้หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ
<laughs> ดูว่าจะมาสร้างคอนเทนต์อะไรไหม
แต่เหมือนนักเตะคนอื่นก็ยังคงมั่นใจและไว้ใจในตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์นะ
อ่าใช่
คราวนี้มาถึงกองกลางกันบ้าง
ก็ถือว่าเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่มี
ปัญหาเหมือนกันสำหรับผมมีปัญหาเหมือนกัน
ใช่
ก็นักเตะที่เซาเกตเรียกมาเนี่ยจูดเบลลิงแฮม คอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซี
อืม
จอร์แดนเฮนเดอร์สันลิเวอร์พูล
ใช่
เมสันเมาส์เชลซีนะครับคาวินฟิลิปจากแมนซิตี้
อ่า
แล้วก็ดาเคนไรท์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด
เวสต์แฮม
ปัญหาที่ผมเห็นเลยแน่ๆเลยก็คือการที่ดึงนักเตะที่ไม่ค่อยจะได้ลงสนามมาอย่างคาวินฟิลิป
ที่ลงสนามให้กับซิตี้ฤดูกาลนี้ไป1 นาที
1นาที <laughs> แล้วส่วนตัวพวกเราเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวจริงคู่กับดาแคนไรท์ด้วย
อ่าใช่น่าจะเป็นเซตเดิมเหมือนตอนสมัยยูโร
ยูโรที่เข้ารอบชิง
อ่า
ใช่ ส่วนนักเตะคนอื่นเนี่ยผมว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยโอเคอาจจะเป็นตัวรุ่นพี่ประคองน้องๆได้
แต่อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักนะถ้าให้ผมเดาเพราะว่า
อาจจะไม่ใช่ตัวหลัก
ถ้าแผนหลังสี่นะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เซาเกตผมก็ยังเดาไม่ได้ว่าจะใช้อะไร
อืม
จูดเบอร์ลิงแฮมนี่ไม่ต้องห่วงผมว่าฟอร์มเขามาตรฐาน
อ่า
ช่วงไหน peak ก็ peak ไปช่วงไหนไม่ได้ peak มากก็ยังกลางๆยังพอประคองได้แต่มันก็น่าจะตอบโจทย์เซาเกตอย่างหนึ่งก็คือเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายสำหรับจูดเบอร์ลิงแฮม
อ่า อ่าใช่
ส่วนนักเตะที่น่าจะแหมฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในซีซั่นนี้อย่างเมสันเมาส์กับคาร์เลเกอร์นักเตะทั้งคู่เป็นของเชลซีซึ่งผลงานเชลซีก็อย่างที่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในซีซั่นนี้
อ่า นะฟอร์มอาจจะเหวี่ยงนิดหน่อยอ่า
ใช่ก็เมสันเมาส์เอาจริงๆซีซั่นนี้ก็ยังไม่ค่อยแผลงฤทธิ์เท่าไหร่
ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
ใช่ส่วนคอนเนอร์กาลาเกอร์เองเนี่ยผมตอนแรกผมคิดว่านักเตะที่หลายๆคนถามหาอย่างเจมส์วอร์ดเพาส์จะติดหรือเปล่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าที่เซาเกตเลือกเอากาลาเกอร์มาเพราะว่า1น่าจะเป็นเรื่องพละกำลังใช่ซึ่งเจมส์วอร์ดเพาส์เนี่ยถามว่าเก่งจริงไหมเก่งแต่สไตล์การเล่นอาจจะไม่เข้ากับ
อ่า พลังงานอ่า แผนของอังกฤษ
ใช่ ปัญหากองกลางเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องตัวจริงที่จะใช้ยังไงดีกว่า
แต่คิดว่าน่าจะยืนหลักสองตัวแล้วคือฟิลิปกับไลท์
นะ ใช่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ที่ผมอยากเห็นก็คือเควินฟิลิปเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้ลงสนามมานานเลยทั้งซีซั่นเนี่ยลงไป1นาทีอ่ะกับแมนซิตี้อ่ะ
อืม นัดแรกเลยอะ
จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับคราวนี้มาถึงแผนกเกมรุกต้องบอกว่า
ที่ ก็มีปัญหาเหมือนกัน
จัดเต็มแต่ว่าก็มีปัญหาเหมือนกันโอเคเซาเกตเรียกฟิลโฟเดนแจ็คกิลิตแฮร์รี่เคนเจมส์แมดิสันมาคัสรัชฟอร์ดบูโกโยซาก้าลาฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็คารัมวิลสันมาเอาจากรายชื่อที่เข้ามาเนี่ย
กิลลิต อ่า เซอร์ไพรส์หน่อยๆก็วิลสันไหม
ก็วิลสันที่แต่ว่าผลงานมันก็ตอบรับว่าผลงานดีจริงๆส่วนนักเตะที่ไม่ได้มาเนี่ยอย่าง
ใช่ อีแวนโทนี่กับแทมมี่
แทมมี่ใช่ซึ่งแทมมี่กับอาฮัมเนี่ยซีซั่นนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ได้ปังไม่ได้เปี้ยง
เพราะว่า
แล้วก็ผลงานของโรม่าเองก็ไม่ได้ดีด้วย
ใช่
ส่วนอีวานโทนี่เนี่ยผมว่าในลีกก็ใช้ได้
10ประตูนะ
ใช่10ประตูอีก 2-3 แอสซิสต์อะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้วแต่ปัญหาที่เซาเกตเลือกมาเนี่ยนักเตะที่น่าจะหลายๆคนมีคำถามเนี่ยหนึ่งแจ็คกิลิต
แจ็คกิลลิต
แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยคาร์ลวิลสันผมว่าหลายๆคนไม่น่าจะมีปัญหาหรอกส่วนวิธีการเล่นจะเล่นยังไงมากกว่าเพราะว่า
อ่าใช่
นักเตะที่ดูจะเป็นตัวจริงเนี่ยแฮร์รี่เคนยืนหนึ่งแล้วก็
ลาฮิม
ลาฮิมสเตอร์ลิงส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะต้องเป็นแมดิสันบูโยซาก้าไม่ก็ฟิลโฟเดน
โฟเดนอ่า
ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ทางริมเส้นโอเคแต่ว่าปัญหาเกมรุกของอังกฤษเนี่ยก็เริ่มมีตั้งแต่ช่วงยูโรและ
อืม
ที่เหมือนจะปืนฝืด
ใช่แบบยิงแบบไม่ค่อยเยอะ
ใช่ ไปหวังพึ่งไอ้ลาฮิมแม่งเลี้ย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 งยิงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงยิงติดแล้วก็แฉลบเข้า
อ่ายิง อ่า
ซึ่งไม่รู้ว่าเซาเกตจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เพราะว่าในเนชั่นลีกเนี่ยผลงานอังกฤษรอบสุดท้ายที่ตกรอบเนี่ยก็โอ้โห
อืม โอ้โห
ระยำตำบอลนะครับบอกได้เลยนะก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะ
ถือว่าขัดใจแฟนบอลกันอย่างมาก และคิดว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยอาจจะมีจุดเปลี่ยนของอังกฤษเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเซาเกตก็เริ่มโดนเพ่งเล็งมากขึ้นแล้ว
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่วัดผลเซาเกตและถ้าแบบว่าเป็นไปตามที่พวกเขาคาดกันเนี่ยสมมติแบบเข้ารอบ8เข้ารอบ4อะไรเงี้ย
อืม ก็อาจจะอยู่ต่อ
อาจจะได้ทำงานต่อแต่ถ้าต่ำกว่ารอบ8เนี่ยผมว่ายังไงเซาเกตก็น่าจะบินแน่นอนเพราะ
ใช่ปูลอยรอเสียบอยู่
<laughs> ฟูลอยไม่น่าจะมาแล้วเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคุณภาพนักเตะของอังกฤษเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยด้วยซ้ำ
คือเป็นตัวที่แบบโอ้โห
น่าจะแบบเฟื่องฟูอ่ะกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ
อ่า ใช่
คราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทีมกับวิเคราะห์11ตัวจริงกันหน่อยเอาวิเคราะห์ทีมก่อนปัญหาที่เจอเลยก็คือผมคิดว่าทั้งแผงของอังกฤษเนี่ยอะไรที่น่าไว้ใจสุดผมว่าน่าจะเป็นผู้รักษาประตูที
กับกองหน้าสำหรับผ่มนะ
ใครลงก็ได้
อืม
ส่วนกองกลางกับกองหลังเนี่ยอันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าสุดท้ายเซาเกตจะจัดยังไง
เพราะว่ามันมีให้เลือกทั้งหลังสามหลังสี่ระบบกองกลางก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนไปด้วยแต่หน้าเป้าอย่างไรก็คงยืนหนึ่งเป็นแฮร์รี่เคนอยู่แล้ว
อะไรเงี้ย ใช่ คราวนี้เรามาเดากันว่า11ตัวจริงจะเป็นใคร <laughs> คือผู้รักษาประตูอ่ะผมว่าไงก็พิกฟอร์ด
ใช่ต่อให้แต่ผมว่ารอบแบ่งกลุ่มอ่ะอาจจะมีการผัดกันลง
แล้วรอบแบ่งกลุ่มอาจจะได้มีแบบแรมเดลบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แต่คือยืนหนึ่งผมว่ายังไงก็พิกฟอร์ดคือถามพิกฟอร์ดเหนียวไหมผมว่าเหนียว
อ่า เหนียว
อย่างหลายๆนัดที่ผ่านมาในพรีเมียร์ลีกเขาทำได้ดี
นัดลิเวอร์พูลอ่ะเป็นตัวอย่าง
แต่ปัญหาของพิกฟอร์ดเลยก็คือบทมันจะเหวอ
มันก็ไปเลยหลุด
มันก็เหวอซึ่งโอเคนะถ้าในบอลลีกคุณยังมีโอกาสแก้ตัวมีอะไรได้แต่พอเป็นบอลทัวร์นาเมนต์อย่างบอลโลกอย่างเงี้ยถ้ามันพลาดแล้วมันถึงกับการตัดสินผลชนะแพ้ชนะเลยเนี่ย
อืม มันแพ้คือตกรอบเลย
มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับส่วนกองหลังเนี่ยหนักใจจริงๆ
อืม ยืนหนึ่งแม็กไวอยู่แล้วผมว่ายังไงยืนหนึ่งกับแม็กไวผมบอกเลย
<laughs> เท่าที่ดูในเนชั่นลีกที่ผ่านมาจะเป็นไดเออร์แม็กไกวแล้วก็สโตน
อ่าใช่
ขวาเป็นทิปเปียซ้ายเป็นลุคชอ
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็ต้องรอดูว่าเซาเกตจะจัดยังไงแต่ผมคิดว่าน่าจะแม็กไกวอ่ะหนึ่งส่วนคู่หูเนี่ยจะเป็นสโตนหรือไดเออร์ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
อ่า
ถ้าเล่นหลัง2นะส่วนแบ็คขวาเนี่ยถ้าเล่นหลัง4ผมยังเชียร์ทางด้านของวอลเกอร์ไม่ก็ทิปเปียแต่ถ้าเล่นหลัง3เนี่ยวิงแบ็คขวาเนี่ยผมว่าเป็นเทนได้เลย
วอลเกอร์ อ่าเพราะบุกไปเลยบุกไปเต็มที่เลย
บุกไปเลยคือมึงไม่ต้องลงมารับผิดชอบในเกมรับเลยคือผมเสียดายมากกว่าที่ลิสเจมกับเบนชิเวลเนี่ยที่เป็นตัวเลือกที่ดี
อ่า ในหลังแผ่หลังสามอ่ะจะดีกว่านี้
ใช่ส่วนซ้ายเนี่ยหนักใจเหมือนกัน
เพราะมีชอคนเดียวตอนนี้
ใช่เพราะมีชอคนเดียวไม่งั้นก็ต้องดูว่าคนอื่นไปยืนได้หรือเปล่าอย่างเบนไวท์ที่ไปเล่นแบ็คขวาในอาร์เซนอลจะมาเล่นเป็นแบ็คซ้ายได้หรือเปล่า
อ่า มันอาจจะไม่ถนัดเท้าอะไรขนาดนั้นเนี่ยอ่า
ใช่มันคือปัญหาที่เซาเกตต้องแก้ไขให้ได้ครับเท่ากับทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขามีซ้ายธรรมชาติเพียงแค่คนเดียว
อ่าลูกจอ
อย่างลุคชอ ส่วนกองกลางถ้ายังเป็นคาวินฟิลิปจับคู่กับแดแคนไลท์เนี่ยผมว่าโอเคแหละตัวคุณภาพมันโอเคแต่ว่าด้วยความที่ว่าคาวินฟิลิปเนี่ยห่างหายจากการลงสนามไปค่อนข้างนาน
ตัวลุก ความฟิตจะพร้อมหรือเปล่า
match fitness อะไรอย่างเงี้ยความได้เล่นกับลูกบอลน่ะ
อ่าใช่
ก็ต้องรอดูว่าเซาเกตจะเลือกหรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็นดาเคนไลท์จับคู่กับทางด้านของจูเบอร์ลิงแฮมอย่างที่เนชั่นลีกที่ผ่านมาเนี่ยแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่อาจจะต้องเป็นเกมลุกก็ต้องดูว่าแมดิสันเมาส์แจ็คกิลิตก็ยืนได้
อืม
หรือแม้กระทั่งคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็ยืนได้เหมือนกันอันนี้ถ้าเล่นในระบบ
อ่าใช่เอ้ย
4-2-3-1 ใช่อันนี้ก็ต้องดูว่าตัวตรงกลางนี่จะเป็นใครนะครับส่วนกองหน้าหน้าเป้ายังไงยืนหนึ่งก็ต้องเป็นแฮร์รี่เคน
ใช่ อ่าอยู่แล้ว
ทางซ้ายเนี่ยยังไงก็ต้องลาฮิมสเตอร์ลิง
ลูกรัก
<laughs> ลูกรักจริงๆไม่เลือกเล่นยิงติดคือมันยิงจนติดจนฉลับเข้าจนโอ้โหกู
ลูกรักสุดๆคนนี้
คือ ก็มันยิงได้ก็เถียงไม่ได้
ก็ให้มันไป
ใช่ส่วนทางขวาเนี่ยผมยังคงเชียร์บูกาโยซาก้าคิดว่าทัวร์นาเมนต์นี้อังกฤษจะไปได้ไกลแค่ไหนรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยกลุ่มของอังกฤษเนี่ยมีอังกฤษอเมริกาอิหร่านและก็เวลส์
อิหร่าน เวล
เบียดกันจริงๆเนี่ยก็น่าจะต้องลุ้น3ทีมหลักๆอย่างอเมริกาเวลส์แล้วก็อังกฤษ
อ่าใช่
ใช่ส่วนอิหร่านเนี่ยผมว่าถ้าแข่งทัวร์นาเมนต์จริงๆศักยภาพอาจจะยังสู้3ทีมนี้ไม่ได้
อ่าแต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่เขาจะ
แต่ก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะบอลทัวร์นาเมนต์มันก็เกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาก็น่าจะรู้แล้วแหละ
อ่า อ่าขับบูธก็เข้าไปได้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่งานยากจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่งานง่าย
อืม
เพราะว่าเวลกับอเมริกาเนี่ยก็ยังมีตัวทีเด็ดอยู่เพราะว่าเวลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาในรอบกี่ปี
60กว่าปีอ่ะ
ผมว่าเขาก็ใส่สุดเหมือนกันอะ
เขาก็ไต่สุด
ส่วนอเมริกาเนี่ยก็ยังมีทางด้าน
ปุริสิต
แมคเคนนี่หรืออะไรพวกนี้
พวกนั้น
อิหร่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าพูดกันถึงความน่ากลัวเนี่ยก็อาจจะอยู่ใน tier ที่น้อยที่สุดแต่ว่ามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ในกลุ่ม ใช่
ผมคิดว่าไม่ควรจะต่ำกว่า8ทีมถ้าโชคดีนะ
อืม
ถ้าโชคดีว่าเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปไปเจอใครไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมอ่ะผมคิดว่าควรเข้ารอบสี่ให้ได้นะเพราะว่าจากฟอร์มที่อ่ะตอนบอลโลก2018ก็เข้าไป
4 ทีมสุดท้ายยูโรก็2ทีมชิง
สี่ที อ่า
แล้วก็โอเคแหละเนชั่นลีกผมไม่รู้ว่าลองแผนหรือเปล่าแต่ผลงานมันย่ำแย่มากๆแล้วก็คิดว่านี่น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ตัดสินเกเรตเซาเกตผมว่าถ้าต่ำกว่า16หรือจอดที่16เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์บินสูงนะครับก็ทุกคนนะครับมีคิดเห็นยังไงนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นของพวกเรานะครับผิดพลาดประการใดก็อย่าด่านะอย่าด่านะ
อ่า ใช่ อ่า มีสิทธิ์บินสูง อ่า เออ ใจเย็นด่าได้กันเบาๆเบาๆเบาๆเอาไว้ติไว้แบบเพื่อพัฒนาอ่า
เพื่อ โอเคนะครับแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอยากให้พัฒนาอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า
อ่าครับ
ใครอยากให้ใครเล่นเป็น11ตัวจริงหรือว่าคิดว่าควรเอาใครมาแทนใครก็ลองคอมเมนต์นะครับแต่ว่าสร้างสรรค์นะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับนะขี้เกียจลบคอมเมนต์นะขี้เกียจลบคอมเมนต์
โอเคนะบอลดูเอาสนุก
<laughs> เขาเตะกันที่นู่นนะครับที่ไทยไม่ได้ไปด้วยนะ
<laughs>
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ